พี่คนที่ donate ให้ Tokyogurl เป็นหมื่นตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมก็อยากออกมาพูดว่าเออผมก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นแบบไม่ได้แบบเสียดายเงินหรืออะไรอย่างนั้น
เราโดให้น้องตกกเนี่ยไปเท่าไหร่ แล้วเคยเจอกัน4ครั้งเนี่ยเจอกันเนื่องในโอกาสอะไรบ้าง
ก็มีไปเที่ยวสงกรานต์ครับไปญี่ปุ่น
ออกไปเที่ยวสงกรานต์ฮะไปไหนนะ
ไปญี่ปุ่นครับ
ไปญี่ปุ่นไป2คนเหรอตรวจพบหนุ่มใจดีสปอร์ตกทมยอมรับว่าผมเสียดายที่สุดคือเวลา1ปีที่ support กันมาแต่อย่างน้อยก็ได้มีส่วนร่วมในการนำพาน้อง Tokyogurl ที่ไม่ได้เป็นคนญี่ปุ่นจริงไปเก็บตัวฝึกซ้อมญี่ปุ่นจริงๆสักครั้งในชีวิตก็คือน้องอยากจะบอกอะไรกับไอ้คนคนนี้
เขาแบบใช้คำพูดเหมือนประมาณว่าผมแบบสนับสนุนให้ใช้โปรแกรม Third Party อะครับ
สวัสดีครับทุกคนและวันนี้นะครับเราก็อยู่กับประเด็นร้อนประเด็นดังเหมือนเดิมนะครับกับน้องตกกนะครับเรื่องร่างทรงเรื่องมีการเล่นให้เรื่องโปรแกรม Discord เนี่ยเราต้องบอกเลยว่าโอเคมันมีข่าวออกไปเยอะมากๆแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับมันมีประเด็นหนึ่งครับในกลุ่มดังกลุ่มหนึ่งนี่ครับพี่คนที่ donate ให้ Tokyogurl เป็นหมื่นตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับภาพจาก stream นานมาแล้วก่อนโดนจับได้ แล้วน้องคนนี้ก็มาตอบครับและเป็นเจ้าของโพสต์จริงๆนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผมคือคนนั้นเองไม่ต้องถามว่าหมดเท่าไหร่หรือเสียดายไหมที่ผมเสียดายที่สุดคือเวลา1ปีที่ support เขาจริงๆผมไม่ได้อยากโผล่ออกมาหรอกเพราะไม่อยากให้เป็นประเด็นให้พูดนะครับขอให้จบแค่ในโพสต์นี้นะครับผมก่อนที่ผมจะไปพูดนะครับผมกราบขอโทษทุกคนด้วยที่อาจจะทำข่าวเกี่ยวกับอันนี้เยอะเกินไปแต่ว่าเชื่อมัน sensitive อะตอนแรกจะไม่ทำนะแต่ว่าเดี๋ยวไปดูกัน เรามาดูหลอดข้างล่างกันครับตอนนี้นะหลอดตรงนี้ 100,000 กับอีก 1,000 บาทหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเยอะใช่ไหมครับแต่บอกเลยนะครับวงการสตรีมเมอร์ถ้าสมมุติมีชื่อเสียงแบบระดับคนดู100 200ผมบอกเลยว่าเลข 100,000 เนี่ยหมูมากเพราะวันนี้เราจะมาเปิดประเด็นถางประเด็นนี้กันครับทุกคนและประเด็นนี้นะครับก็เป็นประเด็นร้อนที่ผมไม่ได้ทำโหนกวีนานแล้วแล้วก็มีโอกาสได้แบบ phone in กับพี่หนุ่มมาต้องบอกเลยว่าโอ้โหตื่นเต้นมากเล่าให้ฟังก่อนนิดนึง
นั้นน่ะหวังใช่ไหม
ไม่ได้หวังครับมันเป็น character
เอาจริงๆอ่ะพูดจากใจเลยแอดวีก็หวังแหละอ่ะ
ผมหวังคนอื่นครับ แต่ว่าคนนี้ผมสาบานเลยว่ามองเป็นน้องจริงๆ
คือวันนั้นแบบสุภาพมากเลยนะวันนี้ก็ขออนุญาตครับก๊อปรายการไปแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าตัวแล้วนะครับผมเชิญมาพูดคุยทางประเด็นบอกว่า support มาตั้ง1ปีนะครับผมเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างนะเกิดอะไรขึ้นนะกับเรื่องราวแล้วรู้สึกอะไรยังไงให้มันแบบว่ายาวขึ้นมาหน่อยจากโพสต์มันสั้นมากสั้นแทบจะไม่รู้อะไรเลยแสดงถึงทัศนคติที่แม่งเป็นคนดีดีจนเกินไปแต่วันนี้เดี๋ยวเราให้ feel น้องมาระบายอ่ะสวัสดีครับน้องซีมอนใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> เมื่อกี้เราคุยกันแบบค่อนข้างยาวแล้วนะครับคือพอผมใช้น้ำเสียงเปลี่ยนเก่งขึ้นไหม
สุดๆฮะ
เมื่อกี้คุยกัน feel พี่น้องนะ แล้วแบบว่าพอใช้น้ำเสียงเปลี่ยนแบบว่า คือเป็นรายการอะน้องอาจจะเกรงนิดนึง แล้ววันนี้เราอยู่กับน้องซีมอน แล้วก็น้องเซม SAMG เองจ้ะด้วยนะครับ ซึ่งเป็นผู้อยู่ในหลาย ๆ เหตุการณ์วันนี้จะมาช่วยให้น้องซีมอนเกรงน้อยลงด้วยนะครับผมก็คือน้องซีมอนเนี่ยมีช่องทางการติดตามก็คือ TikTok ตรงนี้เลยนะครับน้องซีมอนอ่ะเล่าคร่าวๆก่อนก่อนที่จะคุยกันน้องซีมอนเนี่ยผมเคยเห็นว่าเป็นคนที่เปย์น้องตกกอยู่ระดับหนึ่งแล้วก็ตอนน้องตกกมาเล่นกับผมก็จะมีมาส่งแบบของขวัญประมาณแบบ500พันหนึ่งอะไรอย่างนี้ใน TikTok แต่ไม่ได้ส่งอันเดียวนะส่งแบบรัวๆเลย ถ้าพี่จำไม่ผิดมีประวงประวานด้วยใช่ไหม อ้าวช็อตเลย <laughs> ใช่เนาะจำได้หรือเปล่าตัวเองส่งเนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณนั้นก็คือน้องซีมอนเนี่ย support น้องโตเกียวมาประมาณ 1 ปีเลยใช่ไหม
ครับผมประมาณธันวาปีที่แล้วครับ
ธันวาปีอ๋อแล้วบรรจบกับธันวานี้แล้วเราไปรู้จักได้ไง เราปัดผ่านเหรอหรือว่าไง
เขามาทักใน stream ผมอะครับ
เอ้าเราไลฟ์เหรอหรือว่าอะไร
เขาแบบมาให้กำลังใจแต่ตอนนั้นผมยังไลฟ์เกมอยู่ครับแบบ
ไลฟ์เกมไม่เปิดกล้องใช่ไหม
เหมือนแบบ เปิดกล้องครับแบบนั่ง stream แบบเหงาๆอะไรเงี้ย
อ๋อคนดูเราเท่าไหร่จำได้ไหมตอนนั้น
โอ้ ผมไม่มีคนดูอะครับ
เราเคยโดมาใครมาก่อนตกกไหม
แล้วก็มีครับผม
แล้วโดหนักไหมตอนนั้นแบบพวกปะวงปะวานแบบว่อนเลยไหม
ก็เยอะอยู่ครับผมอย่างช่องเซมผมก็เคย
อ๋ออาจจะแบบรู้จักเซมก่อนใช่ไหมอ่ะเปไอ SAMG ไอเซมเนี่ยก่อนไหม
เมื่อตอนช่วงต้นปี
ใช่ใช่
ใช่ไหมไอแต่งหญิงแต่งหญิงนี่คนนี้หรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
ช่วงต้นปีนั้นเลยครับ ใช่ใช่ครับต้นปีที่แล้วอะครับ
ไม่เวลาไอเซมแต่งหญิงนี่มาจากน้องซีมอนหรือเปล่าหรือคนอื่น
ครั้งแรกเฉยๆครับเฉพาะครั้งแรกกับ ครั้งไหนนะจำไม่ได้
อ่าแต่มีใช่ไหมแล้วตอนนั้น
ไม่ได้ว่าใช่ไหม
มีครั้งแรกครั้งแรกเลยพี่ที่
จำได้ไหม เท่าไหร่ที่มึงแต่งหญิงครั้งแรกที่น้องซีมอนให้อ่ะ
ผมโดนแจกโดนพี่ซิมอนนี่แหละ แล้วตอนนั้นพี่แกส่งยับเลย
ส่งยับแต่ว่ามันมีดอกหนึ่ง8,000ใช่ไหมแต่ว่ามันรวมอย่างอื่นมันเกินอยู่แล้วแต่ว่ามีดอกแบบ8,000มึงแต่งหญิงดิอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถึงขนาดนั้นแบบดอกใหญ่ๆแต่แบบส่งยับยับอ่ะใช่
คือน้องซีมอนให้น้อง SMNG เอ้ยน้องเซมเรียกน้องเซมแล้วกันนะครับช่องข้างล่างนี้ก็คือเปเซมก่อนนะครับแล้วก็ให้เซมแต่งหญิงแล้วก็ไปชัก และคราวนี้น้องตกกก็ไปแบบเม้นให้กำลังใจเราก่อนเนาะเสร็จแล้วเราก็ประทับใจถูกไหม
จริงๆคือผมไม่ได้รู้จักเขาหรอกผมไม่เคยรู้จักเขาเลยเขามาทักผมผมก็เห็นแบบเออคนนี้ก็เป็นสตรีมเมอร์เหมือนกันผมก็เลยฟอลเขาไป
อ่าอ่าอ่า อ่าแล้วก็ไปส่องไปอะไรแล้วก็เกิดความแบบประทับใจนิดหน่อยแหละเพราะว่าแบบเอ้ยดูเหมือนโปรไฟล์จะเป็นคนที่เล่นเก่งด้วยถูกไหม
เอ้ยในคลิปเขาเล่นป่าเก่งอะไรเงี้ย
เราเล่นตำแหน่งอะไร
อืมผมก็แบบเออผมเล่นก็ผมก็เล่นป่าครับ
ไปเรื่อยอ๋อเล่นป่าโอ้ยมันเป็นตำแหน่งใกล้กันด้วย
เล่นเล่นแบบ ก็เลยแบบว่าเออก็ประทับใจที่แบบเขาเล่นเล่นเก่งอะไรเงี้ยก็เลยแบบก็เลยลองไปดูใน
อืมอืม
stream เขาเออแล้วเขาก็เล่นเก่ง
อ่าเล่นเก่งดี
ดูเล่นเก่งดีอะไรเงี้ย
เขาเปิดกล้องไหมตอนนั้น
เปิดครับเปิด
ใช่ไหมน่ารักด้วยใช่ไหมมันดูแบบเอ้ยจริงๆน้องมันอยู่ในกล้องแบบมันดูแบบ cute girl จัดๆเลยนะตอนนั้นอ่ะผมยังว่าเฮ้ย
ผม
คนนี้น่ารักอยู่นะเนี่ย
ผมยังมี stream เก่าๆเขาอยู่เลย
มีอะไรนะ
ยังมีคลิป stream เก่าๆที่ผมอัดจอไว้อยู่เลย
อ๋อ เชี่ยมีเฮียไม่เอาไม่เอาไม่เปิดด้วยโอเคเก็บไว้เป็นความทรงจำวันนั้นเรามาโพสต์แบบแถลงแบบว่าเออเราแบบว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์คือคนนั้นเองมันเกิดอะไรขึ้นมันแบบว่ามีคนคอมเมนต์ด่าเราเยอะไหม
มันก็ไม่เชิงว่าด่าหรอกครับแต่ผมก็อยาก ออกมาพูดว่าเออผมก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นแบบไม่ได้แบบ ไม่ได้ เสียดายเงินหรืออะไรอย่างนั้นผมแค่เสียดายความรู้สึกที่ผมมาคุยกับเขามา1ปีอะไรเงี้ย
มัน คุยหนึ่งปีคุยแบบไหนคุยแบบว่าเป็นเหมือนเพื่อนสนิทกันให้กำลังใจกันประมาณนั้นไหมมีอะไรคุยกันบ่อยอะไรเงี้ยประมาณนั้นเลยไหม
ก็ มีแหละมั้งครับมันเป็นแชตที่เขาทักมาใน IG ว่าแบบ reply story ผมมาเพราะว่าตอนผมเพิ่งเลิกกับแฟนมาอะไรเงี้ย
อ๋อเราโพสต์แบบเรา
เป็นช่วงคาบคั่นระหว่างที่ผม
เลิกกับแฟนก็คือโพสต์เศร้าถูกไหม
เลิกกับแฟนพอดีครับแล้วเขาก็ reply มาว่าเป็นอะไรเป็นอะไรไหมเป็นอะไรมเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมก็แบบเป็นห่วง ตอนเราเลิกกับคนแรกเนี่ยเราแบบ donate แบบสนับสนุนเข้าไปประมาณหลักถึงแสนไหม
ประมาณไม่ถึงครึ่งแสนครับ
ไม่ถึงครึ่งแสนด้วยโอ๊ยก็ไม่ได้เยอะอะไรนะสำหรับการเป็นแฟนกันก่อนเป็น stream อะก็คือมันเป็นการแบบ support กันอะใช่ไหมทั่วไปเลยนะ
อันนี้ผมแค่ support เขาใช่ครับ
โอ้เสร็จแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นได้มาคุยกับน้องตกกนะไปคุยกันแบบประมาณว่าเพื่อนสนิทเพื่อนอะไรกันคุยมาหนึ่งปีหนึ่งปีนี่ได้เจอกันไหม
ได้เจอกันครับประมาณต้นปีก็2ครั้งแล้วก็แบบตอนที่ผมมาย้ายมาอยู่กรุงเทพก็เจอกัน2ครั้งครับ
สองครั้งรวมประมาณทั้งหมด1ปีเนี่ยประมาณ 4ครั้งก็ไม่ได้เยอะนะอ่ะพูดตัวเลขกันก่อนดีกว่าว่าคร่าวๆจำได้ไหมว่าเราโดให้น้องตกกเนี่ยไปเท่าไหร่
ก็ 4
ไอ้เลขแท่งแสนนะคือเราคนเดียวหรือเปล่า
แสนนั้นคือผมแค่60,000ครับ
แค่60,000นะครับว่าเกิน50%แล้วรวมจำได้ไหมเท่าไหร่ถึง200,000ไหม
น่าจะประมาณนั้นแหละครับผมแบบถ้ารวมกับ donate แล้วก็รวมกับนอก donate อีกทีหนึ่งแบบไม่ได้อยู่ใน stream อะแบบ
แบบ
หลังบ้านอะ
donate มันจะโดนหักเยอะใช่ไหมแล้วก็มีแบบโอนไปด้วยอะไรอย่างนี้ถูกไหม
donate เป็นผ่าน Easy ครับไม่ได้100%
ใช่เสริมนะ
อ๋อได้100%
ถ้าโดผ่าน Easy อะ
ก็คือแล้วมีแบบโอนเป็นบัญชีเลยไหมแบบตังค์หมดมันจะได้ใช้ได้เลยอะมีไหม
ก็มีครับผมก็ไปโอนผ่านทางหลังบ้านแบบเขาแบบอยากกินอะไรผมก็โอนไปให้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเพราะว่าไม่ต้องพูดถึงน้องตกกเพราะว่าพี่เองก็มีคนโดหลังบ้านบ้างนานๆที
ไม่ก็แบบ
เดือนหนึ่งก็มีแบบ5,000บ้าง10,000 20,000บ้างแล้วแต่นะบางเดือนก็ไม่ได้เลยมันก็มีบ้างขนาดพี่เป็นผู้ชายนะแต่อันนี้เขาแบบเป็นผู้ชายโดพี่เหมือนกันแบบแม่งรวยอะแม่งเหลืออันนั้นอะแล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาอยากกินอะไรเราถามเขาหรอ
ผมก็ถามเขาว่าเอออยากกินอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบเขาก็บอกเอออยากกินอันนั้นอยากกินอันนี้
อ๋อ อ่ะเช่นอยากกินอะไรบ้าง
บางทีเขาก็ขอ
อยากกินบอนชอนอยากกินอะไรส่วนมาก
เออ ไม่เขาก็เขาอยู่เขาชอบสั่ง LINE MAN ไปกินที่บ้านนะแบบ
พวกอะไร
KFC หรือว่าเคบับอะไรเงี้ย
อ๋อเคบับชอบกิน
ชาเขียว ชาเขียวแบบเพียวมัทฉะอะไรเงี้ยเขาแบบชอบสั่ง
แต่เราโอนเกินไหมโอนเกินไหม
ไม่ผมส่วนใหญ่ผมจะสั่งให้เขานะพวกถ้าเป็นอาหาร
โอ้ ถ้าเป็นอาหารก็สั่งให้เขาเลยหรอแล้วเคยเจอกันสี่ครั้งเนี่ย เจอกันเนื่องในโอกาสอะไรบ้าง
ก็มีไปเที่ยวสงกรานต์ครับไปญี่ปุ่น
อ๋อไปเที่ยวสงกรานต์ฮะไปไหนนะ
ไปญี่ปุ่นครับ
ไปญี่ปุ่นไปสองคนเหรอ
ไปสามครับไปเอ้ยไปสี่ไปสี่ไปสามแต
ไปสี่คน่
จะตอนแรกอะจะไปสามคนแล้วทีนี้อีกหนึ่งคนตามมาครับ
อืม ก็ไปสี่คนไปญี่ปุ่นไปไหนไปโตเกียวปะเนี่ย
ไปโตเกียวครับ
ไปโตเกียว แล้วก็เป็นการไปญี่ปุ่นครั้งแรกของกันและกันเลยไหม
ก็ไม่ผมไปครั้งที่สองแล้วเอ้ยเออไปครั้งที่สองแล้วครับโตเกียว
อ่าแต่ว่าเขาไปครั้งแรกไหม
ผมไม่มั่นใจน่าจะเป็นครั้งแรกของเขาเหมือนกันหรืออาจจะเป็นครั้งที่สองผมก็ไม่มั่นใจนะเพราะว่าผมก็เพิ่งคุยกับเขาได้ไม่นานนี้เหมือนกัน
อืม อ่าไม่ก็ไม่ได้ถามอะไรมาแล้วค่าตั๋วนี่ยังไงใครออก
ก็ต่างฝ่ายต่างออกครับผมส่วนค่าห้องก็หารกันจ่าย
อ๋อ เอาก็ปกตินะก็เราก็ไม่ได้แบบออกค่าตั๋วเลยเหรอเราไม่แบบเราแบบ donate ขนาดนี้ไม่แบบออกค่าตั๋วให้เลยเหรอ
เขาบอกว่าค่าตั๋วเดี๋ยวออกกันเองดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อกี่บาทกี่บาทค่าตั๋ว
เพราะเขาก็เกรงใจเราด้วย
จำได้ไหม
ประมาณ20ไปเทาครับ
20K 20K 20,000ต่อคนไปกับ
ผมประมาณนั้นครับ
40,000หรือเปล่าหรือ20,000ไปกับ
40,000ครับผมไปกับ
โหเขาก็จ่ายเองนะ
คนละ คนละตัวกัน
ใช่ไหมเขาจ่ายเองเต็มเลยเหรอ40,000อ่ะทุกคนน่ะหรือเรามีช่วยออกใครไหม
ผมไม่ได้ช่วยออกครับเขาบอกว่าต่างต่างออก
โอ้ก็ fair fair ก็ fair fair แต่ว่า
พี่ขอเสริมนะถ้าจำไม่ผิดหลอดตอนนั้นอ่ะมีแสนบวกพี่ซิมอนเกือบ80,000เลยนี่
อ๋อ
อือฮึ
ไอเวนซี
เฮ้ย
ผมจำได้หมดเลยผมส่องหมดเลยพี่ซิมอนโทรให้ใครผมส่องหมดเลย
มัน เออ ตอนนี้เออเออลืมกูลืมเซมไปแล้ว
ก่อนไปญี่ปุ่นอาจจะมีหลอดไปญี่ปุ่นอยู่แสนกว่า
อ๋อเขาขึ้นหลอดจะไปญี่ปุ่นอยู่แล้วใช่ไหมถูกไหมแล้วเราก็ไปเปโถซีมอนมันก็ตังเองนั่นแหละ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
<laughs> ก็ประมาณว่าเราก็ donate อยู่ในหลอดนั้นอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วด้วยมีอาจจะไม่เต็มร้อยหรอกอาจจะเป็นเงินน้องเขาด้วยบ้างแล้วก็ไปกันสี่คนแล้วก็ไปเที่ยวกันไปกี่คืนครับ
ประมาณ10 วันครับ
ฮะมึงเที่ยวเฮียอะไรกัน10 วันเนี่ย10 วันค่ากินเป็นเราใช่ไหม
ครับผมก็เป็นผมออกบ้างแล้วก็แบบไม่ผม
เลี้ยงสี่คนเลยไหม ก็อาจจะมีแบบส่วนจุกจิกที่เขาแบบซื้อเองไม่ได้แบบไม่พี่ขอซื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่มีแต่ว่าแบบถ้าเป็นการแบบกินในร้านใหญ่ๆอะไรเงี้ยคือเราเลี้ยงถูกไหม
ครับ ประมาณนั้นครับ
แล้วสี่คนสามคนเนี่ยเราก็คนเดียวเลยมั้ยเนี่ย
ผมคนที่สี่คือมาช่วงวันสุดท้ายครับผมก็เลยไม่ได้เสียอะไรเยอะนะ
อ๋อไฟ
ว่าตอนไปเหมือนจะมีปัญหาเรื่องตั๋วเครื่องบินด้วยพี่
อ่ามีขากลับไม่พร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ ใช่จะประมาณนั้นครับประมาณนั้นขากลับก็เลยต้องแบบต้องยก cancel ตั๋วขากลับก่อนโอ้เวลาไล่เลี่ยกันเลยครับผมเขากลับก่อนผมประมาณ2
ก็คือ เขากลับก่อนกี่วัน
ชั่วโมงมั้งครับ
โอ้ไอ้เหี้ยกูนึกว่าวันเปลี่ยนแต่ว่าอีกคนที่ตามมาวันสุดท้ายเขาก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรมากก็อยู่ต่อของเขาไปเองถูกไหม
ไม่ก็กลับพร้อมกันเลยครับเขามาแค่3 วันเฉยๆสาม
อ๋อ
ประมาณ3-4 วัน
มาสามวันสุดท้ายก็คือตอนแรกอยู่กัน3คนถูกไหมพอ3คนปุ๊บถ้าเป็นร้านอะไรที่มันดูเป็นทางการหน่อยเนี่ยที่มันไม่ได้จกได้เลยแบบจกเงินได้เลยนี่ก็คือส่วนมากก็จะเป็นเราถูกไหมแล้วก็ทีนี้พอคนที่4มาเนี่ยก็มาเที่ยวอีกประมาณ2-3คืนถ้าเป็นร้านเป็นทางการอีกก็เป็นเราอีกไหมอ่ะพูดตรงๆก็มีแต่ว่าทุกคนต้องเข้าใจนะมันอาจจะไม่ได้แบบเป็น100%ทุกทุกมื้อทุกอะไรขนาดนั้นก็จะมีแบบการออกเองอะไรอยู่แล้วด้วยถูกไหม
ก็มีครับ มันมี ใช่ใช่ครับ
ไปเที่ยวโตเกียวด้วยกันเสร็จแล้วเจออีกครั้งที่เหลือเนี่ยไปไหนบ้าง
ไปจีนครับ
ไปจีนอีกเฉิงตูใครชวนใคร
เฉิงตู ก็ต่างฝ่ายต่างก็อยากไปกันนะครับ
อ๋อเราไม่เคยไปใช่ไหมก็เลยไป
ก็อยากไปเหมือนกันใช่เพราะว่าเห็นเพราะว่าเลื่อน TikTok แล้วแบบเจอเขารีวิวเฉิงตูกันแบบสวยมากอะไรเงี้ยผมก็เลยอยากไปด้วยเขาก็อยากไปผมก็อยากไป
อืมก็อยากไปแล้วค่าตั๋วอเมริกันแชร์ไหม
เป็นแชร์ครับเพราะว่าไปกับทัวร์ก็แชร์กันคนละ30,000กว่า
แชร์กันคนละ30,000กว่าแต่เหมือนเดิมไหมเนี่ยเซมสืบมาดิ donate หลอดฮะ
เหมือนเดิมพี่เหมือนเดิม คือในแต่ละเดือนอ่ะพี่เขาจะตั้งหลอดแล้วผมก็ไปส่องตลอดไงว่าเออแต่ละเดือนเท่าไหร่ก็คือไม่ต่ำกว่า 30,000นะพี่ต่อเดือนอ่ะ
ตั้งหลอดเท่าไหร่ หลอดเขาตั้งทีตั้งหลอดแบบเท่าไหร่
หนึ่งเดือนครั้งครับเดือนละ
มี50,000ถึงแสนพี่
แล้วแต่ quest ว่าจะไปประเทศอะไรหรือเปล่าแล้วแต่ว่าจะทำอะไรหรือเปล่า
ดูแป๊บนึงนะ
เหมือนไอ้หลอดไปประเทศมีแค่สองครั้งพี่ที่เหลือก็เป็นตั้งหลอดธรรมดาเฉย
อืมค่าขนมแมวนู่นนั่นนี่เนาะ
ๆอ่าใช่ครับก็นั่นแหละก็
ก็
หนึ่งนะ
ตัวแบกทุกเดือนก็ซีมอนนั่นแหละพี่
แบกก็ทุกเดือนก็ซีมอนก็อันนี้เราก็ต้องยอมรับนะน้องซีมอนใช่ไหมมันเป็นเงินส่วนแยกที่เราจะเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรเราคิดว่าเราปกติเราก็จะ donate อย่างนี้อยู่แล้วถูกไหม
อ่าใช่ครับพี่ซีมอนเขาชอบสนับสนุนสตรีมเมอร์อยู่แล้วพี่
น้องเซมก็ได้สนับสนุนจากน้องซีมอนเนาะแล้วก็แบบว่าเป็นการแบบว่า donate ปกติที่จะเป็นก็ถือว่าน้องเขาก็โอเคนะไม่ได้มาขอเพิ่มอ่ะที่จะมาแบบเอาอะไรเพิ่มก็แค่นี้ก็เอาเงินที่ได้ donate นั้นเป็นค่าตั๋วถูกไหมไปจีนกี่คืนครับวันนั้น
5 วันครับ5 วันไปกันสองคนไปกันสองคนแต่ไปกับทัวร์แต่ไปกับทัวร์อันนี้ไปกับทัวร์
อ่ะ รอบนี้ไปกันสองคนแต่ไปกับทัวร์เพราะว่าจริงๆมันก็จีนมันก็ไม่ได้เหมือนญี่ปุ่นเนาะที่จะมีคนแบบไปด้วยตลอดแบบวัยรุ่นมันก็ต้องมีความแบบญี่ปุ่นก่อนนะจีนนี่มันก็เป็นความชอบที่แบบลงลึกมากกว่าแล้วสำหรับผมที่ไม่ค่อยได้ไปต่างประเทศนะแล้วเราก็แบบไปดูแล้วก็ชอบแล้วก็ไปด้วยกันสองคนไปกันสองคนไป5
อืม
คืนแล้วอันนี้เราเลี้ยงเต็มไหม
ไม่เต็มครับผมก็เขาก็แบบเขาก็อยากกินอะไรเขาก็จ่ายเองบ้างส่วนหนึ่ง
อืมแล้วส่วนมากเราก็จะถามว่าเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวอะไรเราก็จะตาม feel ผู้ชายอ่ะจะจกเองถูกไหม
ผมก็ถามประมาณว่าเอออยากกินอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวซื้อให้เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเออก็เขาก็เกรงใจเราเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่า แล้ว อ่าอ่ะแล้วระหว่างที่แบบเราสนับสนุนกันเนี่ยเราแบบนอกจากเป็นการ donate เงินแล้วเรามีให้ของขวัญอะไรแพงๆไหม
ก็มีครับผม
อะไรที่แพง
ผ้าพันคอของ Acne Studio ครับผืนละ320ยูโร
จำไม่ อ๋อถ้ายูโรมันก็หนักกว่าไอ้ดอลลาร์ดิอ่ะประมาณหมื่นกว่าบาทอ่ะตีไปโง่ๆก็ยังไม่เท่ากับเงินที่ donate ไปนะก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะหรือว่าแบบมีแบบหลายชิ้นอะไรอย่างงี้
ก็มันก็มีเยอะครับแต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าผมให้อะไรไปบ้าง
ก็คือมีไอ้สตรีมเมอร์ชื่อดังสีส้มนะครับที่มันชอบชวนเจือกนะครับมันเอาไปโพสต์ว่าตรวจพบหนุ่มใจดีสปอร์ตกทมยอมรับว่าผมเสียดายที่สุดคือเวลา1ปีที่ support กันมาแต่อย่างน้อยก็ได้มีส่วนร่วมในการนำพาน้อง Tokyogurl ที่ไม่ได้เป็นคนญี่ปุ่นจริงไปเก็บตัวฝึกซ้อมญี่ปุ่นจริงๆสักครั้งในชีวิตแต่อย่างน้อยก็ได้มีส่วนร่วมในการนำพาน้อง Tokyogurl ไป อยู่ในแคมป์ฝึกซ้อมสักครั้งในชีวิตจริง เพื่อฝึกซ้อมการสับแอปเพื่อชาติให้ชำนาญเพราะจะต้องอยู่ในสภาพอากาศที่หนาวเย็นจะช่วยเรื่อง reflex ของนิ้วมือให้ใช้งานได้ดีที่สุดแบบให้จับผิดไม่ได้ว่าพยายามจะโกงในการแข่งขันซีเกมมากขึ้นอันนี้เจ้าตัวไม่ได้กล่าวซึ่งบอกเลยว่าไอ้เพจเนี่ยมันโพสต์ถึงผมเนี่ยเยอะมากเลยวันหนึ่งวันหนึ่งมันตั้งเวลาไว้18โพสต์เลยมั้ง ก็คือน้องอยากจะบอกอะไรกับไอ้คนคนนี้โพสต์นี้นะน้องได้ทักไปหรอ
ทักไปครับทักไป
ทักไปทำไมเรารู้สึกยังไง
เขาแบบใช้คอมพูดเหมือนประมาณว่าผมแบบสนับสนุนให้ใช้โปรแกรม Third Party อะครับ
ตัวแกรมแบบช่วยเล่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ผมทั้งที่แบบผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบผมไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้เลยอะไรเงี้ย
ก็คือ เออใช่ถ้าพูดถึงเรื่องนี้เรารู้เรื่องเราไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ผมก็เพิ่งมารู้เหมือนคนอื่นเหมือนกัน ผมไม่รู้เลยผมแบบยืนยันเลยว่าแบบผมที่ผมแบบสนับสนุนมาคือผมไม่รู้เลยเรื่องเนี้ย
เราเชื่อสุดใจเลยใช่ไหม
ผมเชื่อสุดใจแบบมันก็มีคนเมนนะแบบมันก็มีส่วนน้อยแหละที่ผู้หญิงจะเล่นเก่งเนี่ยแหละคือส่วนน้อยที่ผมเชื่อ
อ๋อก็เหมือนพี่อะเนาะที่เชื่อว่าผู้หญิงคนแรกที่พี่ยอมรับทุยวนมาก็คือตอนนี้น้องเขาได้ทักไปอะผมไม่โอเคตรงส่วนนี้เหมือนพี่นนท์พูดว่าผมสนับสนุนให้เขาโกงทั้งที่ผมไม่ได้รู้อะไรเลยพี่จะ make fun แต่งอะไรก็ได้แต่จะบอกว่าพี่แต่งขึ้นเพื่อให้เข้าใจเข้าใจอะไรอะพี่เข้าใจว่าผมสนับสนุนการโกงเหรอผมก็ไม่นึกว่าคนที่ผมติดตามไม่นานจะถามข้อมูลอะไรแบบก่อนจะโพสต์ก่อนไปลงเลยรบกวนด้วยครับก็คือน้องเขาอยากจะให้แบบแก้โพสต์หน่อยเพราะว่าตอนนี้นนท์ถึงจะบอกว่าอันนี้เจ้าตัวไม่ได้กล่าวแต่ว่าเราก็รู้สึกอ่านแล้วแบบเศร้าใช่ไหมมันไม่ใช่อ่ะเราคือมันเป็นเรื่องร้ายแรงของประเทศซึ่งเราไม่อยากมีเหี้ยอะไรเลยถูกไหม
ไม่เชิงอย่างนั้นแล้วแต่แบบว่าเขาแบบเขาพูดแบบตีไข่ใส่ให้ผมอะแบบให้ผมดูเป็นคนแย่อะไรเงี้ยแบบทั้งที่ผมก็ไม่ได้แบบไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยอะ
อันนี้ก็มาแก้ข่าวตรงนี้ด้วยนะคุณนนท์ชวนเจือกนะครับคุณต้องแก้ข่าวนะครับว่าน้องเขาเนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเลยนะครับถึงคุณจะบอกว่าอันนี้เจ้าตัวไม่ได้กล่าวแต่งเองเพื่อให้อ่านแล้วเข้าใจแต่เข้าใจอะไรใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
อันนี้เดี๋ยวพี่แบบประสานงานให้ทีมงานแบบจัดการในส่วนนี้ด้วยนะ ถ้าพูดตรงๆอ่ะผมพูดอีกครั้งเลยคือผมกับน้องตกกเนี่ยก็มันไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ว่าน้องทำอย่างนี้ปุ๊บผมโดดออกนะจริงๆไปอ่านโพสต์เก่าๆข้อความเก่าๆที่หลายๆคนคุยกับน้องผมก็แอบเศร้านะตอนที่น้องมันดีอ่ะมันก็มีแล้วทีเนี้ยถ้าพูดตรงๆผมกับความสัมพันธ์ของน้องมันก็มีความแบบว่าน้องสองคนเนี้ยน้องเซมกับน้องซีมอนเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าความสัมพันธ์ของผมกับน้องอ่ะมันแทบไม่เป็นอวังเลยใช่ไหมถูกไหมไม่ได้มีเชิงชู้สาวเลยคือเหมือนแบบเราทำงานแบบแล้วมันแบบว่ามันมีหลายเรื่องที่เราไม่ได้ชอบพอกันสักเท่าไหร่ทั้งเรื่องแบบว่าน้องเองก็ไม่ได้ไปตู้ตามที่แบบเราแบบงานยิ่งใหญ่เลยแล้วก็เรื่องแบบว่ามีเรื่องหนึ่งก็คือที่น้องเขาแบบไม่โอเคผมเล่าตรงนี้อีกนิดนึงแล้วกันเพราะน้องซีมอนก็น่าจะเข้าใจในตัวพี่ผิดด้วยมันจะมีเรื่องหนึ่งที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังก็คือตอนนี้มันมีข่าวขอพูดเลยว่าน้องคนหนึ่งที่เขาเหมือนจะเป็นร่างทรงผมนามสมมุติว่าเชียร์แล้วกันนะน้องเชียร์เนี่ยได้ถูกเชิญมาเล่นในทัวร์สตรีมเมอร์นะครับของผมในทัวร์ที่ประมาณที่2ที่3แล้วน้องเชียร์เนี่ยอยู่ใน
ใช่ครับใช่
slot semi-pro คือทีมหนึ่งอ่ะมี5คนผมให้ slot semi-pro ประมาณทีมละ2คนแล้วทีมนั้นอ่ะมันมีรีมิกแล้วก็มีมอสที่เป็น เบคอนเก่าเป็นโคตรแชมป์โลกอยู่แล้ว แล้วมีน้องเชียร์จะเสียบเข้าไปมันเป็น 3 ผมเลยจะให้ปรับ line up เว้ยโยกน้องเชียร์ออกไปอยู่ทีมอื่น ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทุกทีมมีโปร2คนหมดแล้ว ผมเลยจะแบบว่าให้น้องเชียร์เนี่ยต้องออกจากการแข่งขันไป เสร็จแล้วการที่จะเอาน้องเชียร์ออกเราต้องหาคนที่เก่งระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ pro player มาเล่นนะครับซึ่งผมก็คิดกันอย่างหนักเลยแล้วไอเมียผมเนี่ยแหละก็เลยแบบปิ๊งขึ้นมาว่าน้องตกกสิมาเสียบทีมนี้แทนน้องยังไม่ได้เป็นโปรนะแต่เล่นเก่งมาก ทีเนี้ยผมอ่ะได้เชิญน้องตกกมาเล่นทัวร์นี้แล้วตั้งแต่แรกแต่น้องตกกเนี่ยไม่อยากเล่นเขาเหมือนว่าเขาป่วยเขาไม่พร้อมหรืออะไรไม่รู้ตอนนั้นเขาเริ่มดังขึ้นมาแล้วเขาไม่เล่นแต่ไม่ใช่หญิงอะไรนะแบบว่าเหมือนจะไม่ว่างอะไรอ่ะไม่เล่นแล้วผมก็เลยบอกว่าทีมนี้ยังไงก็ต้องน้องเชียร์ต้องออกนะไม่งั้นทีมอื่นไม่โอเคน้องเชียร์ก็เลยต้องดีดตัวออกไปแล้วผมอ่ะเลยได้ไปลองเชิญอีกรอบให้น้องตกกมาเล่นปรากฏว่ามันเหมือนเป็นเรื่องโจ๊กนะน้องตกกตอบรับที่จะกลับมาเล่นเว้ยมาเล่นเฉยมาเสียบในทีม line up รีมิกกับมีมอสซึ่งเรื่องตลกคือถ้ามันเป็นร่างทรงอ่ะเท่ากับกูไล่ไอ้คนชื่อเชียร์ออกไปอ่ะและกลับมาเป็นตกกแล้วไอ้คนชื่อเชียร์แม่งเป็นร่างทรงและเป็นคนที่เล่นอยู่ดีอะครับซึ่งไม่รู้ทัวร์นั้นได้อันดับที่เท่าไหร่กันนะแล้วทีเนี้ยผมเลยคิดว่าตกกเนี่ยก็อยู่ทีมนี้ไม่ได้ line up ยังเก่งเหมือนเดิมเพราะตกกเนี่ยผมยกให้เป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดตอนนั้นแบบเก่งเก่งระดับโคตรโคตรอ่ะเกือบจะโปรอ่ะผมเลยบอกว่าตกกต้องย้ายไปอยู่ทีมอื่นแล้วเอาคนอื่นอ่ะมาอยู่ทีมรีมิกอยู่ดีนะเพราะว่ามันเก่งเกินอยู่ดีอ่ะน้องตกกก็แบบถ้าพูดตรงๆแล้วตอนนั้นน้องตกกไปโพสต์ลง story เลยโพสต์ว่าประมาณว่าย้ายกูเหมือนหมูเหมือนหมาหรืออะไรแบบไม่โอเคอ่ะซึ่งผมแบบไอ้เหี้ยผมต้องทำให้ทุกทีม8ทีมอ่ะมัน balance เท่ากันเว้ยน้องเขาก็ไปโพสต์ใน story เฉพาะเพื่อนเห็นแหละมันคนเห็นไม่เยอะหรอกแต่ผมดันเห็นเพราะผมเป็นเพื่อนผมก็เลยแบบด่าเข้ากลุ่มไปเลยด้วยความแรงของผมเองแหละผมอาจจะไม่ใช่แบบผู้ใหญ่ที่แบบมีวุฒิภาวะขนาดนั้นผมด่าเข้ากลุ่มที่เพื่อนน้องตกกเขาอยู่ผมเลยด่าเข้าไปเว้ยว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมโพสต์อย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นผมจำไม่ได้แล้วผมว่าอะไรไปแบบทำไมโพสต์งั้นไปลบออกเลยนะหรืออะไรแบบไม่โอเคนะเว้ยแบบนู่นนั่นนี่เจอน้องมันก็ลบไปแล้วก็ประมาณว่าคือผมต้องจัดสรรความ balance แล้วคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าคือกูโดนเปิดก่อนอะพูดตรงๆกูโดนเปิดก่อนอะแล้วแบบว่ามันไม่ได้ด่าอะไรแรงนะเสร็จแล้วเราก็ผมก็เลยไม่โอเคแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วจบทัวร์ไปน้องมันก็แบบน่าจะแบบมาคุไม่ได้แบบอะไรแบบอาจจะหลบหน้าหรืออะไรแบบลับหลังเนี่ยผมไม่แน่ใจหรอกอะไรมันเป็นเรื่องส่วนตัวครับการคุยกันเรื่องคนอื่นลับหลังเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติสำหรับผมอยู่แล้วเพราะว่าเราคนไม่โดนนินทามันไม่มีหรอกครับบนโลกนี้เป็นเรื่องปกติเพราะว่าผมเองก็นินทาคนอื่นเหมือนกัน ก็มันจะเป็นเรื่องการโยกตำแหน่งที่ทำให้แบบจุดแรกที่ผมกับน้องแบบไม่ค่อยลงรอยกันแล้วก็กลับมาแบบเป็นพี่น้องกันปกติเสร็จแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตอนเข้าตู้นั่นแหละที่เขาแบบไปขึ้นตู้กาลิน่าแล้วน้องมันไม่ได้ไปน้องมันไม่ได้ไปบอกว่าปวดท้องแล้วก็หรือญาติเสียเนี่ยญาติเสียแน่ๆแต่ปวดท้องก่อนหรือเปล่าไม่รู้มันก็เลยเป็นการลงไม่ลงรอยครั้งที่2ก่อนที่น้องเขาจะได้ไปอยู่ที่ทารอนอีสปอร์ตประมาณนั้นเรื่องราวมันประมาณนี้ทำให้ผมกับน้องแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับ ก่อนไปด้วยน้องซีมอนอยากพูดอะไรถึงน้องตกกไหมตอนนี้
อยากให้เขาออกมาขอโทษเฉยๆครับผมขอโทษสังคมอะไรเงี้ยที่เขาแบบผิดที่เขาแบบทำอะ
เผื่อมันจะดีขึ้นใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้แบบไม่มีวี่แววเลยไหมได้ติดต่อไหม
ผมไม่ได้ติดต่อเขาเลยครับ
ก็คือตอนนี้ไม่ได้คุยอะไรกันเลยใช่ไหม
คือผมแบบประมาณว่าแบบน้อยใจเขาแหละมั้งประมาณนั้นนะครับแบบ
อ่ะเราก็น้อยใจเขาที่
น้อยใจเขาใช่ที่แบบเขาไม่ค่อยสนใจเราอะไรเงี้ยครับ
ไม่ค่อยสนใจเราก็จะมีแบบ
ผมก็เลยแบบเออไม่ตอบเขาดีแบบไม่ตอบเขามาตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วครับก่อนเกิดเรื่อง
น้องซีมอนอัปเดตตัวเองตอนนี้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเราเปย์ไปแบบหลายแสนเลยตอนนี้ชีวิตเราเป็นยังไง
อ๋อเฉยๆครับผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะผมแค่เสียดายความรู้สึกเฉย
เดี๋ยวผมพูดอีกนิดหนึ่งมันเป็นอะไรที่พูดออกอากาศไม่ได้นะน้องซีมอนเองตอนนี้ก็ลำบากนะครับก็ลำบากหลายๆอย่างอยากให้ทุกคนแบบไปติดตามไป support น้องนะน้องไม่อยากเปิดตัวนะผมพยายามเล้าหรือและให้น้องมันเปิดอย่างน้อยแบบ TikTok ก็ได้อย่างน้อยมาไลฟ์คุยมีคนพูดคุยมีอะไรกันนะมีอะไรกันนี่ไม่ได้หมายถึงสะเบลฮึมนะอยากให้ทุกคนไปเม้นให้กำลังใจน้องซีมอนน้องซีมอนเองก็ hurt อยากให้น้องตกกเนี่ยออกมาขอโทษสังคมอยากให้ออกมาขอโทษตัวเองนิดนึงด้วยไหม
ๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับที่แบบ
ดูดิน้องมันเป็นน้องมันแบบไม่เอาอะไรแล้วอ่ะคือคนดีนะจริงๆเรื่องราวมันมีอีกเยอะนะแต่ผมไม่สามารถออกอากาศได้
ไม่เป็นไรครับขอแค่แบบ
<laughs> ไม่เอาเอาแค่นี้พอนะเพราะว่าจริงๆก็มันก็เหลือความรู้สึกดีๆที่ให้กันอยู่ถูกไหม
มันก็ยังเหมือนเดิมนะแต่แบบแค่เสียใจเฉยๆจริงๆคือมันมีเยอะกว่านี้แต่ผมขอเล่าไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าผม
เอานะถือว่าเบานะ แค่คือน้องซีมอนเนี่ยมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าคอย support เนาะน้องซีมอนอยากจะแก้ข่าวด้วยว่าน้องแค่แบบว่าsupport ชื่นชอบคนคนหนึ่งแล้วมีโอกาสได้พูดคุยมีอะไรคือไม่ได้แบบจะเป็นเอาหวังหรืออะไรขนาดนั้นมันคือคนที่เฮ้ยคนคุยกันหรืออะไรอะไอ้เหี้ยเราได้คุยผู้หญิงคนหนึ่งหรือเราได้ให้กำลังใจคนคนหนึ่งมันต้องมีความรู้สึกชอบบ้างแหละมันเป็นเรื่องปกติปะใช่ไหมทุกคนมันเป็นเรื่องปกติแต่ไม่ใช่แบบชอบปุ๊บกูต้องหวังแบบเอาหวังอะไรอย่างนี้เลยมันผมอยากให้ทุกคนแบบใช้คำว่าเอาหวังให้มันแบบถูกให้มันควรกว่านี้มึงไม่เคยชอบใครสักคนหรอวะแบบไปคุยแล้วแบบต้องเป็นเอาหวังหรืออะไรแบบต้องมีเรื่องอะไรเรื่องอะไรอย่างนี้อย่างเดียวหรอน้องพอใจอ่ะแล้วน้องไม่เสียใจไม่เสียดายด้วยไม่เสียดายที่เคยได้แบบ support แต่แค่เสียใจกับสิ่งที่น้องมันทำ
อ่ะใช่อันนี้พูดดีพูดดีอันนี้พูดดีอันนี้พูดดี
ประมาณนี้แล้วก็เราก็ให้อภัยได้ถ้าน้องออกมาขอโทษแต่จะกี่เปอร์เซ็นต์มันเรื่องของทุกคนละกันแล้วทุกคนคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะครับวันนี้มันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ส่วนตัวและน้องอยากจะมาแบบว่าระบายแก้ข่าวจริงๆมันมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับถ้าอยากมี EP ต่อไปเนี่ยต้องเล้าซีมอนเองนะคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ไม่ดีอ่ะไม่มีนะมันมีเรื่องดีๆก็มีอีกเยอะจะได้มาเล่าแบบเรื่องดีๆเรื่องแบบอะไรบ้างก็รีบออกมาก็ได้ครับแบบว่าอย่างน้อยก็มีหลายๆคนที่เชื่อเถอะเขาไม่ใช่อหวังหรอกสังคมไทยพร้อมที่จะให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่รู้นะครับยังไงก็ฝากไปด้วยถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องซีมอนเองนะครับไม่รู้ว่าวันนี้ผิดถูกประการใดก็กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับคอมเมนต์กันอย่างสุภาพหวังว่าจะไม่ดราม่าไม่อะไรนะครับก็ช่วงนี้มันมีข่าวอย่างนี้เยอะจริงๆก็ขอโทษด้วยที่อาจจะทำคลิปอะไรอย่างนี้อาจจะเยอะหน่อยช่วงนี้แต่มันน้อยกว่าหลายๆข่าวที่แบบเป็นช่องใหญ่ๆที่ทำแบบวันนึงแบบ ผมแบบใกล้ชิดขนาดนี้ผมยังทำแบบเท่านี้เลยกราบขออภัยจริงๆนะครับมันเป็นเรื่องที่แบบเอามาขยายเป็นดราม่าในกลุ่มนะครับผมยังไงชอบก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมและน้องซีมอนน้อง SAME เองจ่าก็ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ Chicken V ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมมากมายที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีจากผู้ใช้บริการงานจริงมากกว่า 200,000 คน แอดไลน์ @Cleverpay เพื่อดู Code ส่วนลด 100 บาททุกวัน ด่วนมีจำนวนจำกัด และอย่าลืมนะครับ ยังมีโค้ด Chicken V ของผมลดเพิ่มได้อีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ด Chicken V เติมกันเยอะๆนะครับ พ่อมดเขาจะได้สปอนผมต่อยาวๆ